ฉันคือสตรอเบอรี่พี่ฝน
ส่วนฉันก็คือมักกะโรนีพี่เอก
ไม่ใช่มักกะโรนีมากะลองต่างหาก
เอาจริงด้วยมากะลองก็มากะลอง
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในบ้านแห่งอาหารแล้วที่สำคัญเราจะต้องตามหาเพื่อน
จริงหรือเปล่าพี่ฝนข้างหลังนั่นนะเขามีต้นสนต้นใหญ่อยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนต้นสนธรรมดาที่ไหนนี่คือต้นคริสต์มาส อย่าบอกนะว่าที่นี่เขาจัดงานเทศกาลคริสต์มาสอย่างนั้นเหรอ
นี่คือคริสต์มาสอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
พี่เอกเจอของขวัญอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสด้วยพี่ฝน
ของขวัญอย่างนั้นเหรอ
นี่ตามมาตามมา
ของขวัญอยู่ไหนอะ
ตามมาตามมานี่เดี๋ยวพาไปดู
ไหนอยู่ทางไหนอย่างนั้นเหรอ
อยู่ทางนี้ทำไมเดินยากจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> จริงด้วย เจอของขวัญนั่นหมวกคุณลุงซานต้านี่นา
เราหยิบขึ้นมาใส่ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ฮะว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าให้หยิบขึ้นมาใส่ได้ด้วย
จริงเหรอเราสามารถใส่หมวกซานต้าได้จริงๆเหรอ
ก็บอกว่าแจกฟรี
ดีจังเลยน่ารักจังกลายเป็นคุณมากาลองที่มีหมวกซานต้าแล้วยิ่งน่ารักมากๆเลยนะ
นี่ไงมาการองคริสต์มาส
เพราะฉะนั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ว่าอะไร
<laughs> เดี๋ยวพี่ฝนจะกลายเป็นคุณสตรอเบอรี่ที่ใส่หมวกซานต้าบ้างดีกว่า
พี่ฝนตอนนี้นะเหมือนเอลในวันคริสต์มาสเลย
เหมือนคุณเอลอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
น่ารักจังเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราลืมตามหาเพื่อนอาหารไง
อ๋อจริงด้วยด่านนี้เราจะต้องตามหาเพื่อนที่เป็นอาหารเหมือนกันนะ
ใช่ และพี่ฝนก็สังเกตเห็นบางอย่างอยู่บนต้นคริสต์มาสด้านบนอยู่ที่ดาว
นั่นก็ดาวไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ดาว
แต่ว่าดาวเขาไม่ได้เป็นอาหารสักหน่อย
มีดาวจริงๆ
รู้แล้วเรื่องมีดาวน่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะเราอาจจะต้องขึ้นไปด้านบนชั้นนี้เพื่อจะได้มองเห็นแบบชัดๆหน่อยนะ
ถ้างั้นลองเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกัน
ใช่จะต้องขึ้นไปดูใกล้ๆมีเส้นทางที่เราสามารถผ่านไปได้ก็คือบนชั้นวางของที่นี่แหละนะ
เดินยากมากมายตรงนี้พี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหเหมือนกับว่าเรากำลังจะหล่นลงไปแหละ
ดูนั่นสิ
นั่นไงจริงด้วยมีดวงดาวอยู่
ไม่ใช่ดวงดาวแฮะ
เป็นดวงดาว
เพียกว่านั่นคุ้นๆอยู่นั่นน่ะ
ใช่คุ้นๆมากเลยน่าจะเป็นผลไม้ที่สามารถแปลงร่างเป็นดวงดาวได้นะ
ผลไม้ไทยซะด้วยนะเนี่ย
ใช่มาทางนี้แล้วเข้านั่นไงเห็นชัดขึ้นมาแล้ว
ตามมาเลยพี่ฝนพี่เอกจะพาไปเอง
เดี๋ยวนู่นโอ้โห จริงด้วยเป็นดวงดาวที่สามารถกลายร่างเป็นผลไม้ได้
เราจะต้องขึ้นมาบนชั้นนี้ก่อนพี่ฝน
นี่ไงมาแล้ว
เอ๊ะ
อะเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว พี่เอกหายไปไหนอะ
ใครมาโดนพี่เอกปลิวเลยเนี่ย
ปลิวไปเลยเหรอ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวเป็นไงบ้างอะ
แล้วจะไปยังไงอะ
เดี๋ยวก่อนนั่นไงจริงด้วยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถกลายเป็นดวงดาวได้เวลาที่เราหั่นนะ
เวลาที่เราหั่นแล้วเขาจะกลายเป็นดวงดาวเหรอ
ใช่ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
นั่นน่ะดิจำไม่ได้แล้วอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันแล้วนั่นไปไหนอ่ะ
ลองกระโดดดูแต่ว่าข้ามไปไม่ได้
โอ้โหดูท่าทางน่าจะยากเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวพี่ฝนกลับไปแล้วก็กระโดดไปใหม่ อะเดี๋ยวก่อน เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างอีกแล้วพวกเรา
แล้วลงมาทำไมเนี่ย
หล่น <laughs> หล่นนั่น เหมือนกับว่าจะมีขนมอะไรบางอย่างอยู่ด้านบนเพดานฝั่งนู้นน่ะ
ปัญหาคือเราจะไปยังไงอะพี่ฝน
นั่นไงดูเหมือนกับว่าเขาจะมีเส้นทางที่เราสามารถผ่านไปได้พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะต้องใช้คุณคนนี้นะ
ใครเหรอ
นี่ไงคุณแคนดี้เคน
พี่เอกไปเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่เอกจะไปไหนอะ
พี่เอกจะไปเก็บคุณดาว
พี่เอกจะไปเก็บคุณดาวอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วก็เลยแปลงร่างเป็นคุณบลูเบอร์รี่
คุณบลูเบอร์รี่เพราะฉะนั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าไงพี่ฝน
พี่เอกไปเก็บคุณดาวเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเก็บคุณขนมที่อยู่บนชั้นด้านบนก็แล้วกันนะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดขึ้นมาก่อนนะ
<laughs> โอ้โห ดูเหมือนกับว่าเพื่อนๆของเราก็จะมาเก็บคุณดาวแล้วก็คุณขนมเหมือนกันนะ
ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนเขากำลังจะบอกอะไรเราบางอย่าง
นี่นายมาทางนี้สิ
มาทางไหนนะ
มายืนตรงที่ฉันยืนเนี่ยแล้วจะกระโดดขึ้นไปได้นะ
จริงเหรอ
จริง
นี่ไงจริงด้วยเพื่อนเขาบอกว่าให้พี่ฝนมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จะกระโดดไปได้นะพวกเรา
แล้วพี่เอกจะขึ้นไปยังไงอะ
กระโดดขึ้นมาได้เลยเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนกำลังดูเส้นทางแล้วล่ะนะว่าถ้าพี่เอกเป็นคุณบลูเบอร์รี่กระโดดไปเก็บคุณดาวน่าจะต้องได้อย่างแน่นอนแหละ
จะถึงไหมเนี่ย
ต้องมายืนแถวนี้
แล้วทำไมถึงต้องไปยืนตรงนั้นน่ะพี่ฝน
เพราะว่าถ้าพี่เอกกระโดดไปเก็บคุณดาว กระโดดไปเลยอ่ะไม่ผ่านจะต้องกระโดดไปที่หน้าต่างแล้วก็กระโดดไปหาคุณดาว
อ๋อให้พี่เอกกระโดดไปพักตรงหน้าต่างก่อนใช่ไหม
ใช่มาทางนี้เร็วเข้าตำแหน่งนี้น่าจะถึงตรงหน้าต่างอย่างแน่นอนแหละ
อ่ะเล็งแล้วกระโดด
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ผ่านไปได้จริงด้วย
กระโดดเลยนะ
กระโดดได้เลยจะต้องนับก่อนนะ
51
โอ้โห
52
ตื่นเต้นจังเลย
53
ไปเลย
ไปแล้วนะ
ไปได้เลย
ไม่กล้ากระโดดอะ
กระโดดไปถึงอย่างแน่นอนรับรองได้เลยนั่นไงจริงด้วย
เดี๋ยวก่อนเขาเป็นคุณดาวจริงๆด้วยพี่ฝน
จริงใช่ไหมเขาเป็นคุณดาวของจริงดีใจจังเลย
แล้วพี่ฝนจะไปเก็บคุณขนมฝั่งนู้นหรือเปล่า
ใช่ไปเก็บคุณขนมนั่นไงจริงด้วยเพื่อนๆเขากำลังไต่ไปนะพวกเรา
อ๋อต้องใช้อาหารที่เป็นทรงตะขอเพื่อเกี่ยวไปใช่ไหม
ใช่เป็นคุณแคนดี้เคน
พี่ฝนถึงกลายเป็น candy cane
ถูกต้องเลยเพราะว่าพี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างที่เราสามารถข้ามผ่านไปได้นะ
พี่เอกปีนขึ้นไปไม่ได้
พี่เอกกลายร่างเป็นคุณดาวแล้วเหรอ
ใช่แล้วปีนไม่ได้เนี่ยหล่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนั่นไงคุณดาวของจริงผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
งั้นให้เพื่อนช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะนี่คืออะไร
ใช่ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร
แย่แล้วพี่เอกปีนไม่ได้พี่ฝน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนจะหาทางไปหาคุณขนมเค้กใช่ไหม
คุณขนมเค้กอยู่ฝั่งนู้นกันเหรอ
น่าจะใช่นะเหมือนขนมเค้กมากเลย
ไปเลยพี่ฝน
มาทางนี้แล้วนี่ไง มองจากระยะไกลๆน่าจะใช่คุณขนมเค้กอย่างแน่นอนแหละ
ไปเลย
ไปไม่ได้
อ้าว ทำไมทำอย่างนั้น
ไปไม่ได้ทำยังไงดีเกาะไปไม่ผ่าน
พี่ฝนต้องเกี่ยวเข้าไปก่อน
ต้องเกาะไปก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปไม่ได้พวกเราทำไงดี
กระโดดอีกกระโดดกระโดด
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
กระโดดอีกทางนึงดิ
เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงนี่ไงน่าจะได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่ไงได้แล้ว
อ๋อเดินเข้าไปตรงปลายสุดนี่เอง
ใช่จะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วเราก็จะต้องเกาะไป
แล้วจะไปได้ไหมนะ
เดี๋ยวก่อนนี่ไง ไปได้อย่างแน่นอนจะไปแล้วนะ
นี่ไงต้องขึ้นไปยืนบนนั้นด้วยเปล่า
ใช่นี่ไงไปได้ของจริงแต่เดินหน้าไปไม่ได้
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดีใจด้วยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วแย่แล้วทำไงดี
ต้องไปทีเดียวเลยเปล่า
เขาย้อนกลับมา
วิ่งไปเลยทีเดียว
ไปเลยทีเดียวไม่ได้แล้ว
นี่ไงขึ้นไปยืนบนนั้นก่อนได้ไหม
จะต้องเกาะไปก่อน
แล้วก็วิ่งเลยแล้วก็กระโดด
ใช่จะต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่ฝนด้วยนะทุกคน
ไปเลย
จะไปแล้วนะ
ไม่ไปสักที
จะไปแล้วนะไปแล้วนี่ไงนี่ไงเกาะมาได้แล้วพวกเรา
ดูนั่นดิทุกคนพี่ฝนเกาะไปแล้ว
ไปแล้วดิ นั่นไงพี่ฝนเจอแล้วคุณขนมเค้กของจริง
สู้สู้
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้วคุณขนมเค้ก
ขนมเค้กเฉยๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ขนมเค้กเฉยๆเป็นขนมเค้ก Merry Christmas ด้วย
หมายความว่าไงขนมเค้กคริสต์มาสเนี่ย
นี่ไงเขาตกแต่งเป็นคุณขนมเค้ก Merry Christmas ไง
อ๋ออย่างนี้ก็เท่เลยเนี่ย
ใช่เท่มากๆเลยแล้วที่สำคัญเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดลงมาแล้วพวกเรา
กระโดดลงไปตรงไหนพี่เอกมองไม่เห็น
กระโดดมาเจอกล่องของขวัญชิ้นใหม่
มีกล่องของขวัญด้วยเหรอไม่เคยเห็นน่ะ
นี่ไงกล่องของขวัญเดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บกล่องของขวัญไปฝากพี่เอกนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคุณดวงดาวเป็นไงบ้าง
เดินยากมากๆเลยพี่ฝน
เดินยากมากๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่
นี่ไงกล่องของขวัญที่พี่ฝนบอกว่าจะมอบให้กับพี่เอกนะ
แล้วพี่เอกสามารถหยิบกล่องของขวัญนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่สามารถหยิบกล่องของขวัญได้ด้วยแล้วที่สำคัญนะเมื่อกี้นี้พี่ฝนเจอเพื่อนที่เป็นคุณขนมเค้กวันคริสต์มาสแล้วด้วย
ก็ดีนะว่าแต่ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงอะ
เขาหน้าตาเป็นยังไงน่ะเหรอ
ใช่
อยากจะบอกว่าเขาน่ารักมากเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอให้คุณแคนดี้เคนเขาได้ทดลองใส่หมวกคริสต์มาสบ้างดีกว่า
งั้นพี่เอกก็ไปใส่หมวกคริสต์มาสมั่งนะ
ได้เลยได้เลยอยากรู้จังเลยว่าจะออกมาหน้าตาน่ารักขนาดไหนนะนะ
เป็นอย่างนี้ไง
<laughs> โอ้โห คุณดวงดาวน่ารักจังเลยเดี๋ยวพี่ฝนนะจะแปลงร่างเป็นคุณขนมเค้กคริสต์มาสบ้างดีกว่า
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงคุณขนมเค้กคริสต์มาสอย่างน่ารักมากๆเลย มาแล้วมาแล้วคุณขนมเค้ก Merry Christmas
พี่ฝนอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง กระโดดลงมาแล้วเดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
ทำไมอีกอะ
<laughs> แย่แล้วคุณขนมเค้กหกล้ม
ฮะขนมเค้กหกล้มได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วทำไงดีตอนนี้พี่ฝนลุกขึ้นยืนไม่ได้แล้วพวกเรา
พี่เอกเหมือนจะเห็นขนมเค้กที่นอนคว่ำอยู่
<laughs> แย่แล้วทำไงดีช่วยชีวิตด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหนึ่งสองสาม
<laughs> ทำไงดีตอนนี้พี่ฝนลุกขึ้นยืนไม่ได้
ช่วยกันเพื่อนเร็วเข้า
เพื่อนมาช่วยกันแล้วขอบใจเพื่อนมากเลยนะ
เพื่อนบอกช่วยไม่ไหว
<laughs> นี่ไงเพื่อนกลายร่างเป็นคุณขนมเค้กแล้วก็มาช่วยเหมือนกันเน่ช่วยกันโอ้ขอบใจมากเลยนะเพื่อน
เดี๋ยวผมช่วยเองครับ
ขอบคุณมากเลยนะวันนี้สนุกมากๆเลยแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย